สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงอยู่ ช่วงกักตัวอยู่ในบ้านนะคะ ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ ก็ต้องทำของกินสิคะ รออะไร วันนี้ก็จะมาทำขนม เป็นข้าวต้มมัดนะคะ ของกินว่างๆอยู่เล่น ของกินว่างๆเล่นที่บ้าน <laughs> คือพูดผิดพูดถูกก็ไม่ว่ากันเนาะ ตอนนี้ก็คือเอากล้วยตากแดดไว้แล้วนะคะ ข้าวก็จะแช่ไว้นานแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาดูสูตรขนมต้มมัด ขนม ใช่หรือเปล่าเนาะ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดสุดอร่อยนะคะ ของน้องคำพูค่ะ วันนี้ก็จะมาช่วยแม่ทำนะคะ ช่วยกันทำ ช่วยกันกินค่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรมันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็มีข้าวเหนียว แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็กล้วยค่ะ กล้วยนี่คือมันมีหลายชนิดนะคะ ภาษาไทยเรียกอะไรน้องคำพูก็ไม่รู้นะคะ อันนี้นะคะ นี่คือข้าวเหนียวแช่ไว้แล้ว แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิ้นค่ะ ภาษาเขินเรียก อันนี้คือหวดนะคะ ที่เอากรองข้าวอะไรแบบนี้ ให้น้ำมันไหลออก ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ก็สานแบบนี้ให้มันตันๆหน่อย วันนี้แดดร้อนนะคะ ข้าวยังไม่เหลืองค่ะ กำลังเขียวนะคะ ส่วนกล้วยก็ฝานแล้วตากแดดไว้นะคะ อันนี้ตากเมื่อวานแล้ว นิดหนึ่งค่ะ ก็เลยสีนี่จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกล้วยลักแข็งนะคะ ภาษาเขิน ภาษาไทยเรียกกล้วยอะไรไม่รู้ นี่ข้าวแคบนะคะ นี่ก็อร่อยนะคะ ใครอยากดูว่าทำยังไง เดี๋ยวคอมเมนต์มาเลยค่ะ เดี๋ยวน้องคำพูทำคลิปให้ดูนะคะ อันนี้คือทำเมื่อวานค่ะ ไม่แห้งนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมาเริ่มทำแล้วนะคะ อันนี้คือกล้วยนะคะ กล้วยที่ตากแดดไว้ คุณแม่ก็จะสิกตอง สิกกล้วยตองนะคะ อันนี้ก็คือข้าว น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ ส่วนผสมใส่แค่นี้เองค่ะ คือไม่ใส่เยอะนะคะ ไม่อยากกินหวานเกินไปค่ะ ตอนนี้หน้ากลมแล้ว จะใส่น้ำมันเพื่อให้มันไม่ติดตองแล้วก็ข้าวนุ่มๆ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลกับเกลือน้ำมัน ส่วนผสมเท่าไหร่เท่าไหร่ ข้าวนี่คือเยอะเหมือนกันนะคะ ก็จะแยกเป็นสองอันนะคะ นี่คือไม่ใส่น้ำตาลค่ะ นี่คุณพ่อจะกิน ผสมเรียบร้อยนะคะ หน้าตาเป็นประมาณนี้ แล้วก็มาห่อเลยค่ะ อันนี้คือตอกนะคะ อันนี้คือจะเอามาจากไม้ช้างนะคะ ที่เขาเอาเลินฤดูหนาวอะ เลิน 3 ของเชียงตุงนะคะ เป็นเลินอะไรของไทย ไม่แน่ใจค่ะ ก็ประมาณช่วงเดือน 12 ของไทยนี่ ก็จะมาฉีกย่อยเป็นแบบนี้เพื่อให้มัดตองไม่ขาดไม่เสียค่ะ ตองมัน แต่ว่าเอาตากแดด เอาตากแดดไว้แล้วมันไม่แข็ง มันพับได้แบบนี้แล้วนะคะ ถ้าไม่ตากแดดพับแบบนี้ก็คือหัก จากแล้วนี่ไง ก็จะซ้อนตองสองชั้นแบบนี้ ให้มันไม่แตก หอนไม่แตกออกกันนะคะ ใส่ข้าวแล้วก็ใส่กล้วย ที่เอากล้วยมันตากแดดก็เพราะว่ากล้วยมันจะได้ เวลามันต้มสุกแล้วกล้วยมันจะได้เป็นสีแดงๆนะคะ น่าอร่อย แล้วข้าวมันก็จะกลายเป็นสีเขียวนิดๆ กับมันสีใบตอง นี่นะคะ อันนี้คือหนึ่งผัก ก็ถ้าได้สองชิ้นแล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้แล้วก็มัดค่ะ เราก็เรียกว่าเจ๊ ว่าจบต่อ นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งอัน อันนี้คือห่อไม่ค่อยสวยนะคะ จะทำข้าวต้มสองอย่างนะคะ คือจะทำข้าวต้มแบบว่าหัวแหลม หัวแหลมนะคะ ที่เชียงตุงจะเรียกข้าวต้มหัวหมูนะคะ อันนี้ที่เชียงตุงจะเรียกข้าวต้มก๊วยค่ะ ที่ไทยก็จะเรียกข้าวต้มมัด ที่เชียงตุงเรียกข้าวต้มก๊วย เพราะว่าข้างในมีกล้วย ก็จะเอาแช่น้ำไว้นะคะ อันนี้ก็ต้มแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในหม้อนะคะ เคล็ดลับที่อร่อยก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ จะหอมใบเตยค่ะ นี่คือน้ำหวาน ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ที่เชียงตุงก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ บางที่เรียกโหน้ำกัด บางแถวว่าน้องคำพูเรียกน้ำหวาน แม่ใส่ 3 เม็ดแล้วเนาะ นี่นะคะ ถ้าใส่ประมาณนี้ก็จะอร่อยค่ะ กำบ้านเนาะ ใส่ 4 เม็ดเลย คนตำบอ มันตำบอลงเลยเนาะแล้วเนี่ย
โอ้โห คนตำลงหมด
ใส่ 4 เม็ด ก็จะใส่ 4 เม็ดนะคะ อันนี้คือภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้คือน้ำหวานภาษาเขินแถวว่านน้องคำพูนะคะ ถ้าไปแถวว่านอีกจะข้ามน้ำเนี่ย มันไม่พูดเหมือนกันทุกหมู่บ้านนะคะ บางที่ก็จะเรียกโหน้ำกัด บางที่ก็จะเรียกน้ำหวานค่ะ แถวว่านน้องคำพูเรียกน้ำหวานนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ 4 เม็ด จะได้อร่อยอร่อย ร้อนมากเลย ห่อประมาณนี้เองใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าทำกินบ่อยมากค่ะ ทำของกิน ได้เยอะสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอมันสุกค่ะ ปิดฝา ถ้าเกิดมันสุกแล้วมาดูกันเลยค่ะว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน แล้วก็จะอร่อยมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในเลยค่ะว่าจะสีเป็นแบบไหน นี่เลยค่ะข้างในของข้าว อันนี้คือข้าวต้มหัวแหลม อันนี้คือข้าวต้มกล้วย
นี่น้อยกว่าถอกเนี่ย
นี่นะคะ กล้วยจะเป็นสีแรงๆ นี่คือถั่วลิสง
ต้องกีบเอาต้องกีบ เอามือเพิ่งกับหวยเพิ่งยังอยู่กันนั่นท่า มันยังอยู่กับผักฮะ
อันนี้คือข้าวต้มหัวแหลมนะคะ ข้าวต้มหัวหมูที่เชียงตุงเรียกค่ะ ก็จะมีถั่วลิสงแล้วก็ข้าวเองนะคะ อันนี้ก็ข้าวต้มกล้วยนะคะ สุกแล้ว นี่เลยค่ะ กล้วยมันจะเป็นสีแรงๆเลยนะคะ กล้วยมันเป็นสีแรงๆก็เพราะว่าตากแดดไว้นะคะ ก็เลยแรง อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย ของโปรดน้องคำเลยค่ะ นี่คือ สูตรนี้คืออร่อยมากๆเลยนะคะ วิธีทำก็ แช่ข้าวไว้ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็เอามา อะไรเทใส่ขวด <laughs> เพื่อให้น้ำมันไม่มีนะคะ แล้วก็ เอามาผสม เกลือ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็น้ำมันนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากให้หวานๆหอมๆก็ใส่กะทิไปได้เลยค่ะ กล้วยก็จะหวานก็เอาผานแล้วมาตากแดดสัก แดดร้อนๆสัก 2-3 ชั่วโมง แล้วก็เอามาห่อนะคะ แล้วก็ใบตอง ห่อใบตองค่ะ จะได้หอมหอม แล้วก็ อร่อยแบบนี้นะคะ อันนี้คือข้าวต้มหัวแหลม ต้มหัวหมูนะคะ ที่เชียงตุงเรียก อร่อย มาเลยค่ะ ใครจะทานด้วย ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด-19 ระบาดนะคะ ก็เลยออกไปไหนไม่ได้ค่ะ อยู่บ้านทำของกินแก้เซ็งไปเลยค่ะ ถ้าเกิดเปิดหมู่บ้านวันนี้คืออ้วนแน่ๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พามาดูของกินแก้เซ็งอยู่บ้านเบอร์ๆค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องคำพูนะคะ สวัสดีค่ะ